ปารีณาเต้นลง TikTok ลั่นดีใจสุดๆ แม่ธนาธรโดนยึดที่ดิน นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ อัดคลิปเต้นลงแอปพลิเคชัน TikTok วันที่ แปด มกราคม โดยได้ระบุว่าเต้นเพราะดีใจที่นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ แม่ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นักการเมืองชื่อดังถูกยึดที่ดิน คลิปดังกล่าวจะเห็นได้ว่านางสาวปารีณาเต้นอยู่ในรถตู้ ขยับมือเป็นรูปกากบาทและขยับตัวไปมาด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย ตามแบบฉบับของสสรายนี้ก่อนขยิบตาให้กับแฟนคลับในช่วงท้ายคลิป นางสาวปารีณาบรรยายคลิปดังกล่าวว่า ปารีณา ปารีณาเต้น ปารีณาดีใจ แม่ธนาธรถูกยึดที่ดิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ